สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะเริ่มงานกันเนาะ อ่า ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่ะ เราก็มาลุยงานปูกระเบื้องกันครับ อ่า ปูกระเบื้องก็ต้องดูลายด้วยนะครับ ว่าลายมันตรงกันหรือเปล่า วางกระเบื้องให้ตรงลายกันเลย อ่า เริ่มขึ้นแบบนะครับ ที่เราจะเทนะครับผม ที่เราจะหล่อเนาะ หลังจากนั้นก็เทปูนหล่อกันเลยครับ เอาแบบหล่อๆเลยเนาะ อ่า ปูนก็เริ่มเซตตัวแล้วนะ เริ่มแข็งตัวแล้ว ถอดแบบกันเลยครับ ทีนี้พอถอดแบบเสร็จเราก็เริ่มลุยงานต่อเลย โอ้โห ช่างมอมแมมมาก อ่า ยังไงล่ะครับ เห็นเปล่า ติดกระเบื้องตามที่เราต้องการเลยนะครับ อ่า ใกล้แล้วนะ เห็นไหม งานใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใส่เตาจ้า สรุปแล้วงานเสร็จแล้วจ้า สวยไหม บ๊ายบาย